สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่กสิพาเพื่อนๆเนาะค่ะมาหาเลาะเบิ่งอ้อยค่ะเนี่ย บ่ได้มีคลิปอีหยังให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เลยสิ พามาหาเลาะเบิ่งอ้อยค่ะ อันนี้อ้อยที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เป็นอ้อยตอที่หาเด้อค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะอ้อยตอที่หา ค่ะนี่ ถึงว่าจะเป็นอ้อยตอหาแล้วก็ยัง ตอก็ยังดีอยู่เด้อค่ะเนี่ย นอก็ดีอยู่ค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ตอหาหมดเลยเนาะค่ะ ก็จะมีบางช่วงเนาะค่ะที่มันห่างแล้วนะคะตรงนั้นนะคะ ก็จะมีแบบ บ่ค่อยเกิดแน่เนาะค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกแล้วค่ะเนี่ย จะเป็นบางหม่องบางช่วงเนาะค่ะว่านอมันอาจจะ เบิดอายุการใช้งานแล้ว เพราะว่ามันก็ต่อหาแล้วเนาะค่ะ แต่ก็มีบางช่วงที่มันแบบว่า งามอยู่ยังพอเอาอยู่เนาะค่ะ นะคะ ที่แรกพ่อแกว่าจะรื้อเนาะค่ะแล้วว่าจะปลูกไม้เนาะ มันนี่คิดไปคิดมาเสียดายค่ะเพราะว่าอ้อยมันก็ตอมันก็ดีๆอยู่ ปีหน้าก็จังสิรื้อเฮ็ดใหม่เนาะปลูกใหม่ค่ะเนี่ย นะคะ ช่วงนี้งามงามค่ะเนี่ย นี่ เนี่ยค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็สีงาม หน่ออ้อยก็สิหนาแหน่จักหน่อยค่ะ นี่ ก็จะเป็นบางช่วงบางหม่องที่มันแบบบ่ค่อยงามปานใดเนาะค่ะ วิธีการดูแลก็ตามปกติเฮาแล้วเนาะค่ะ ใส่ปุ๋ย ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะค่ะก็ ธรรมดา แต่ว่าหม่องนี้คือว่าดินมันดีอย่างหนึ่งคือว่ามันเป็นดินไร่นาเนาะค่ะมันก็เลยแบบว่า อันเวลาน้ำมามันก็อุ้มน้ำได้โดนแน่เนาะค่ะ มันก็ได้ เฮ็ดให้อ้อยงามกว่าหม่อง เทิงไร่ค่ะนะ เทิงไร่นั่นก็จะเป็นโนน ก็จะบ่ค่อยงามปานใดค่ะ ถ้าเทียบกับข้างล่าง นะคะ นะคะเบิ่งค่ะ ตอหาเนาะค่ะสะออน ถ้าเสียนั่นก็เสียดาย พ่อแกก็ เสียดาย การดูแลรักษาก็ธรรมดาค่ะเหมือนปกติเหมือนอ้อยทั่วไปน่ะ ใส่ปุ๋ยฝังปุ๋ยก็ปกติค่ะแต่ว่าฝังนี่เพิ่นยังบ่ทันได้ฝังเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันลมค่ะ นี่ช่วงนี้มันลมแกก็เลยยังบ่ทันได้ฝัง แกก็จะมีฝังทั้งด้านนู้นเนาะค่ะนี่ ทั้งนี้แกจะฝังแล้ว นะคะ ทั้งนี้ฝังแล้ว ก็จะเป็นห้อยเพิ่นมาฝังปุ๋ย นะคะ อยู่ช่วงล่างนี่ก็ได้ถ้าได้ก็ได้บ่หลุดเก่าหลายเนาะค่ะ ปีกายปีก่อนนี่ก็อาจจะได้สามสิบกว่าตัน ข้างล่างมา หลังๆมาก็สามสิบตัน ก็หลุดเก่าบ่หลายค่ะ เพราะว่ายิ่งอ้อยตอหลายขึ้นเนาะค่ะน้ำหนักอ้อยก็จะเบาลง เพราะว่ามันตอหามันก็จะ น้ำหนักมันก็จะลดลงแน่เนาะค่ะ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ค่ะ แต่ว่าปีหน้าพ่อแกอาจจะโละ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้นะจะเป็นตอสอง นะคะ ตอสองอยู่โน้นให้ บ่ค่อยงามทอ ข้างล่างค่ะ ส่วนไฮเทิงนี่พ่อแกจะบ่จุดใบนะคะจะให้แบบ คุ้มดินไปเลยเก็บความชุ่มชื้นให้หนาดิน เพราะว่า โน้นไฮ มันก็ดินมันก็บ่ค่อยซุ่มคือข้างล่างเนาะค่ะข้างล่างเพิ่นพ่อแกก็ อาจจะ เผา ใบอ้อยพร้อมแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าดินไฮนามันก็ซุ่มกว่าข้างเทิงค่ะ แต่ว่าไฮเทิงนี่ พ่อแกเลือกที่จะบ่บ่จุดเนาะค่ะ แกเหลือไว้ นะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ขนาดตอสองก็ยังงามบ่สู่ตอหาอยู่ข้างล่าง เพราะว่าดินมันก็บ่คือกันเนาะค่ะดินไร่นากับดินโพนเนาะ นะคะ ปีใดฝนบ่มีก็แทบจะบ่ได้เลยนะคะ ตอนนี้แม่กำลังสิย่างไปปล่อยน้ำเนาะค่ะนี่ ปล่อยน้ำใส่บักพร้าวก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งพร้อมว่า อ้อยตอห้า ของพ่อ โน้นนะคะเป็นอ้อยตอห้า นั่นก็จะเป็นบ้าน อ้อยตอห้าของพ่อแกงาม แล้วก็ดูแลรักษาก็คล้ายๆกันละค่ะเพียงแค่ว่าแกปลูกใส่อัน ดินไร่นาเนาะค่ะแกก็เลย งามกว่าที่ ดินโพน ดินโพนนี่อาจจะปลูกหอดให้หอดหอดตอหานี่อาจจะบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่า ดินมันก็ต่างกัน นี่ก็จะย่างมา ปล่อยน้ำมะพร้าว นะอันนั้นก็จะเป็นกอกล้วยพ่อนะคะ แกปลูกไว้ ข้างๆนู่นนะคะ จะเป็น ป่ามะพร้าว มืดแล้วค่ะตอนนี้ประมาณ จะหกโมงแล้วค่ะนี่ แต่ว่าก็อยากมาปล่อยน้ำแล้วค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปเพราะเพราะได้มี คนคุย <laughs> เพราะได้มีหมู่แล้วค่ะเพราะว่า ป่าข้างๆ ข้างฝั่งนั้นก็จะเป็นป่าสาแล้วนะคะ อ่าเมื่อกี้นี่เมย์ก็ได้ไปปล่อยน้ำใส่บักพร้าวนะคะ นี่ เปิดลงมาจากโอ่งแล้วค่ะ เมย์จะปล่อย ใส่เทื่อละสองร่องเนาะค่ะ เพื่อจะได้แบบดูแลแบบอย่างทั่วถึงเนาะ นะคะ ปล่อยใส่เทื่อละสองร่อง ซุ้มนี้คือส่วนที่ยังบ่ทันได้เอาฟางมาคลุมดินเนาะค่ะ ข้างล่างนั่นเมย์กับพ่อพากันเอามาคลุมแล้วนะคะเนี่ย นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะหลักๆมื้อนี้เมย์กับพาเพื่อนๆเนาะค่ะมา ชม อ้อยของพ่อนะคะที่ พ่อแกปลูกต่อที่หาเนาะค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์นำในด้วยค่ะเพื่อจะได้ บ่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ